สมัยพระวิปัสสีพุทธเจ้า ในกัปที่ เก้าสิบเอ็ด จากกัปนี้ พระมหากัสสปะเกิดเป็นคนยากจน ชื่อเอกสาฎก คืนหนึ่ง เขาไปฟังธรรม มีจิตเลื่อมใส อยากทำบุญ แต่สมบัติที่มีคือผ้าห่มแค่ผืนเดียว จึงคิดว่าถ้าถวายไปแล้วตนและภรรยาจะไม่มีผ้าใช้ นั่งคิดอยู่ทั้งคืนจนใกล้สว่าง จึงตัดสินใจว่าตายหรือไม่ตายก็ช่างเถิด ค่อยว่ากัน แล้วนำผ้าห่มนั้นไปวางไว้แทบบาทของพระศาสดา ปรบมือและเปล่งเสียงว่า ชิตังเม เราชนะแล้ว ถึงสามครั้ง พระราชาที่ฟังธรรมอยู่ด้วย นึกเลื่อมใส จึงพระราชทานสมบัติให้เขามากมาย คือผ้า สามสิบสอง คู่ ผ้ากำพลแดงราคาหนึ่งแสนอีกหนึ่งผืน ช้างแปดเชือก ม้าแปดตัว ทาสชายแปดคน ทาสหญิงแปดคน เครื่องประดับแปดอย่าง เงินแปดพัน นารีที่นำมาจากราชตระกูลแปดนาง บ้านส่วยแปดตำบล และทรงแต่งตั้งเอกสาฎกให้เป็นปุโรหิต คือที่ปรึกษาของพระองค์ด้วย ในพุทธกาลนี้ เอกสาฎกมาเกิดเป็นปิปผลิมาณพในสาคลนคร ด้วยบุญที่ทำไว้ดีแล้วส่งผลให้เขามีทรัพย์มากถึง แปดสิบเจ็ด โกฏ เวลาอาบน้ำจะใช้ผงทองคำขัดสีร่างกาย วันละ สิบสอง ทนาน หรือประมาณค่อนถัง เมื่อใช้เสร็จแล้วก็ทิ้งผงทองเหล่านั้น ต่อมาเขาออกบวชและได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ พระไตรปิฎกและอรรถกถาแปล ฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัย เล่ม เจ็ดสิบ หน้า ห้าร้อยสิบเจ็ด ถึง ห้าร้อยสี่สิบ และเล่ม สี่สิบเอ็ด หน้า สองร้อยสิบ คำอธิบาย สาเหตุที่ชีวิตมีขึ้นมีลง รวยบ้าง จนบ้าง เพราะทำบุญไม่สม่ำเสมอ ช่วงที่กรรมตระหนี่ส่งผลจะลำบากยากจน ดังนั้นเมื่อเราได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา และรู้แล้วว่าชีวิตขึ้นอยู่กับบุญบาป จึงควรทำบุญอย่างสม่ำเสมอ